ทุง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  สอง ทุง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  ทุงปักหัว นี่คือการฆาตกรรม แอปเปิลปี 1989 แต่แอปเปิลไม่ตายก็เลยต้อง โดน ลืมเอาขวานคืน แล้วก็หายไปอย่างงง เหลือแต่ศพ โอ้เจอศพแจ้งตำรวจดีกว่า 911ไม่ได้119โอเค นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ มีอะไรให้รับใช้ครับ ผมเจอศพ แล้วศพเนี่ยเป็นยังไงตัวสีแดงตัวสีแดงเป็นเถาวัลย์แอปเปิลชื่อว่าแอปเปิลครับ เมื่อกี้เลี้ยวศพอยู่ที่ไหนล่ะ อยู่ที่ รัฐเนวาดาประเทศสหรัฐอเมริกาครับ นี่ครับศพ โอ้ตอน แล้วใครเป็นคนฆ่าครับผมไม่รู้ผมเป็นคนเจอศพ งั้นเราต้องชันสูตร ชันสูตร ใช่ใช่ใช่เหมือนกันแหละ ปืนลั่น แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าศพตายไปนานแล้ว ที่ผมมา คนไข้ยังจะ ศพนี้ตายโดยการยิง ไม่ใช่ ตายโดยการ สิ่งมีคม ทำร้ายใส่ที่ข้างหลังหัวและโดนยิงไปสองนัด จุดไฟ ต้องปิดปากเพราะว่าฉันเป็นคนให้แตงโมมันฆ่า คุณ นายรู้สินะ มือซ้าย นะโมพุทธายะ คนนี้ไม่ตาย คุณ เฮ้ย คุณ คุณเป็นอะไรมากหรือเปล่า คือตัวจริง เอาเข็มฉีดยาไป ตอนนี้หมอได้ฟื้นขึ้นมาแล้ว และทั้งหมดนี้ก็ตายหมด จริงแล้วหมอเป็นคนฆ่า เพราะว่าหมอคือแตงโมที่บอก เฮ้ย โง่ถูกตัดออกอย่างสิ้นเชิง มืดเลย ไหนๆ แบตก็จะหมดอยู่แล้ว เฮ้ย M1 กาตาเลยนะ เอ้ย แต่ฉันเป็นคนที่อยู่มาตลอดทุกเหตุการณ์ กี้เหมือนมีลมอะไร เฮ้ย ใคร อะไรคือใคร คือแตงโมตัวจริง ฉันมีปืน 357 วาโทโนอะมะมะมะวา เฮ้ย ไม่เอา ขยับไม่ได้แล้ว เฮ้อ โอเค จบเรื่องละ ตอนนี้คุณต้องสงสัยข้อหาฆาตกรรม 18 ศพ ฮะ ผมผิดอะไร คุณต้องโดนจับไปสอบปากคำเดี๋ยวนี้ซะ เมื่อกี้เดี๋ยวเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นนะ หรือว่าเอาใหม่เลย เอาใหม่ พลตำรวจเอก พลตำรวจเอกบุตร ขอเข้าจับคุณ ขอเข้าจับกุมคุณครับ ไปข้างไหนได้อะ จุดนี่คือเจ้าหน้าที่คำตรวจ ตำรวจ ผมขอเข้าจับกุมนายบุตร แกรู้ได้ไงว่าฉันเป็นโจร ถ้านายไม่ยอม ถ้านายเลิกเป็นโจรแล้วไปบวชซะ ฉันจะจับเป็นนาย โทษที การเป็นโจรมันต้องเป็น งง วาทู นะโมพุทธายะ ฉันว่านะ ลาบเป็นสิ่งที่อร่อยที่สุดในโลกเลย ใช่ ใช่ ฉันก็กิน ติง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  เฮ้อ แล้วก็หายไป โอเค พุ่ง ยิงเข้าหัวเต็มๆ นายตำรวจ นายตำรวจสมชาย นายตำรวจสมชาย ขอข้อมูลโจรครับ โอ้ย สวัสดี สวัสดีนายตำรวจสมชาย ฉันมีข้อมูลจะมาบอกนายก็คือ ตอนโจรเนี่ย โจรสี่คนในประเทศสหรัฐอเมริกาและทั่ว และไทยเนี่ย กำลังตั้งฐานทัพใหม่ที่ประเทศรัสเซีย เราต้องไปกำจัด โอเคครับ นี่คือหน่วยกองกำลังพิเศษ ที่สามารถวิสามัญใครก็ได้ ถ้าต้องสงสัยว่าเป็นโจร พร้อมกับปืนโฟก 123 ใช่ไหม จำชื่อไม่ได้ โฟก 193 และกล้องเลเซอร์ จริงแล้วมันจะมีหน่วยสเปซินาสด้วย แต่ว่าถูกยุบกองกำลังไปเมื่อ 10 ปีก่อน โอ้ หยุดก่อนนะนายจ้า ถ้า หยุดก่อนนะนายจ้า ถ้านายเป็นโจร นายเข้าได้อย่างเดียว ถ้านายเป็นตำรวจ นายเข้าไม่ได้นะ ไปแล้วครับ พบเจอคนต้องสงสัย เข้าไปแล้ว ทำไมมันมีทางขึ้นไปแบบนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บ มีกับดัก มีกับดัก โอ้ ตอนนี้ต้องยิง นี่ ไป มันมีหลุม พบเจอหลุมที่มีหนาม เฮ้ย เฮ้ย ทำไมฉันตัวลอย ตอนนี้ทางเราได้กำจัดโจรมาสองคนแล้ว เหลือแค่อีกสองคน นายเป็นใคร ฉันจะมาช่วยนายจัดการคนสุดท้าย โจรคนสุดท้ายเป็นโจรที่คงกระพัน ต้องใช้หมัดของฉันเท่านั้นถึงจะกำจัดมันลงได้ ยิงเลยเหรอ นั่นไงโจร โดนหมัดของพระเจ้าแล้วก็หายไปเลย แล้วเฮ้ยมันหายไปไหนอะ มันโดนหมัดของพระเจ้าแล้วก็หาย โจรคนสุดท้าย หมัดของพระเจ้า เฮ้ย ต้องใช้คำแบบนี้ งั้นก็ต้องใช้ลำแสงแห่งพระเจ้า ทำไมลำแสงแห่งพระเจ้าเอาชนะมันไม่ได้ หรือว่าต้องเจอตรงๆเลย ปุ้ง ปุ้ง เดี๋ยวคุณใช้พลังดุมดำ ก็โดนดูดไป ได้พลังใหม่วาโทโนอามะมะมะวา ลองใช้ดูหน่อย วาโทโนอะมะมะมะวา มันคืออะไร วาโทโนอะมะมะมะวาเฮ้ย ทำไมฉันขยับไม่ได้ มันเป็นพลังใหม่ของฉัน เอาละคืนแล้วกัน เดี๋ยว จบ